ผมว่าเบอร์แรกเนี่ย คงไม่มีเบอร์ไหนมาสู้ได้หรอก คิดเหมือนกันไหมครับ เพราะว่าเราไม่ได้แบบเป็นเบอร์ธรรมดาพี่ นี่เราทายกันมาเป็นปีแล้ว ครับ
แบบพูดอย่างนี้แล้วพี่จะทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ
ไม่มันมีเรื่องที่ไม่รู้อีกเยอะพี่ผม
อ๋อ พี่มาร์คครับพี่มาร์ครู้ไหมครับว่าโปรเจกต์เบลอเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับอะไร รู้ไหมครับ
เหมือนจะไม่รู้นะ <laughs>
พี่มาถามว่าอันนี้โปรเจกต์เบอร์ไม่ใช่เหรอ มีคำตอบด้วยเหรอ
ได้พี่มาร์ค ได้นะครับได้ ผมถือว่ารอบเมื่อกี้ผมชนะรอบนี้ผมแพ้ นะครับ